ยีนตัวนี้โดนพี่เท่ช่องอย่าหาว่าน้าหลอนป้ายยามาเต็มๆนะครับ แล้วก็กดซื้อไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือยีน Wrangler Greensboro นะครับ วัสดุเนี่ยก็คือผ้า Made in Japan เลยนะครับเพื่อนๆ ยีนตัวเนี้ยนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปของทาง Wrangler เลยนะ แล้วก็ถือว่าเป็นยีน Wrangler นะครับในจำนวนหนึ่งที่ผมซื้อมานะ ปกติผมไม่ค่อยได้เก็บ Wrangler เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ มาดูรายละเอียดที่โดดเด่นเลยดีกว่าของตัวนี้นะครับ นั่นก็คือตัวป้ายหนังนะครับแหมป้ายหนังเนี่ยมันก็อยู่ในตำแหน่งที่ผมไม่ค่อยได้รีวิวด้วยนะ มันคือตำแหน่งนี้นะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ป้ายหนังเพื่อนๆ ตัวเนี้ยมันคือป้ายยาง Neolite นะครับ ซึ่งมันเป็นวัสดุเดียวกันกับที่ใช้ทำรองเท้าพวกพรีเมียมเลยนะ แล้วมันก็มีการปั๊มจมเข้าไปนะครับ แล้วก็มีการลงหมึกสีน้ำตาลเอาไว้นะครับ ตัวเนี้ยผมอ่ะตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้เลย ปกติแล้วเนี่ยยีนพวกเนี้ยนะครับมันจะมีการใส่ซักอยู่บ่อยๆนะ ซึ่งตัวเนี้ยทาง Wrangler เองเนี่ยเขามองว่าถ้าเปลี่ยนเป็นยางแล้วเนี่ยการซักยีนบ่อยๆเนี่ยยางตรงนี้มันจะไม่เสื่อมสภาพ มันจะไม่เหมือนหนังที่หนังมันจะแบบค่อยๆยู่ค่อยๆย่นค่อยๆยับไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าตัวนี้คือยังไงยางมันก็คงสภาพเดิมนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่เราไปนั่งทับอะไรต่อมีอะไรเนี่ยตัวนี้มันจะชำรุดเสียหายน้อยกว่านะครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะไปนั่งทับไปขูดขีดกับอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับ Wrangler ก็เลยลองใช้วิธีการดีไซน์เป็นลักษณะนี้ ทีนี้เรามาดูตรงบริเวณกระเป๋าด้านหลังเลยนะครับ กระเป๋าด้านหลังของ Wrangler เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับลายกระเป๋า Wrangler มันจะเป็นตัว W อย่างนี้ แล้วก็มีจุดตัดเพชรนะครับสามจุดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีเป๊กหลังนะครับ ซึ่งจะเป็นเป๊กที่ออกมาเลยนะ แต่ว่าตรงนี้เขาทำการกลึงให้มันมนเรียบร้อยแล้ว เพราะเวลานั่งมันจะได้ไม่เกิดรอยขูดรอยถลอกต่างๆนะครับ อีกด้านหนึ่งนี่ก็เหมือนกัน ป้าย flasher เนี่ยสวยมากเพื่อนๆ ป้าย flasher เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นคาวบอยเลย ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเลย มีคาวบอยนะครับ มีวัว แล้วก็มีเขียนไว้ว่า Greensboro นะครับ ทรง Regular Fit นะครับ เป็นผ้าหนา สิบสี่ ออนซ์นะ จากประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของเขาเลย ทีนี้มาดูตรงเนื้อผ้ากันหน่อยนี่ เนื้อผ้าก็ทอเรียบแบบนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย พลิกมาดูตรงริม ริมนี้ก็จะเป็นริมน้ำเงินเพื่อนๆ ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นริมน้ำเงิน อีกด้านหนึ่งจะเป็นริมขาวตีคู่กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่เก๋ดี ตรงปลายขาตรงนี้ก็เป็นปลายขาลูกโซ่สีทอง ทีนี้มาดูตรงกระดุมด้านหน้าดีกว่านะครับ กระดุมด้านหน้าเนี่ยปกติ Greensboro เนี่ยจะใช้เป็นกระดุมทองเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นกระดุมสี่เม็ดนะ ก็มีเม็ดบนแล้วก็นี่สามเม็ดล่างอย่างนี้ มาดูตรง coin pocket coin pocket ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตีตีหมุดแบบนี้หมดเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็อย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมีหมุดตรงบริเวณนี้ พลิกมาดูถุงกระเป๋าด้านในนะครับ แสดงให้เห็นถึงความเป็นพรีเมียมนะ ตรงนี้ก็จะเขียนไว้เลยนะครับว่าสไตล์อะไรนะ จะมีบอกเอาไว้นะ ทรงก็จะเป็นทรง Greensboro นะครับ ทีนี้พลิกมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดของ care tag อยู่นะครับ ก็เก๋ดีนะ ปกติแล้ว care tag ของทาง Wrangler เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะ ตรงนี้ก็จะมีการเขียนรายละเอียดต่างๆเอาไว้นะครับ ตรงเอวด้านหลังก็จะมีโลโก้ Wrangler นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Fabric from Japan อยู่นะครับผมสำหรับยีนตัวนี้มันเหมาะสำหรับใคร ผมมองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่รัก Wrangler มากๆ และต้องการจะเก็บสะสมนะครับ ยีนตัวนี้มันเป็นยีน Limited Edition เป็นผ้าจากประเทศญี่ปุ่นนะ ปกติแล้ว Wrangler ไม่ค่อยได้เอาผ้าจากประเทศญี่ปุ่นมาทำยีนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผ้าเนี่ยมันจะเป็นผ้า right hand twill ซึ่งต่างจากยีนทั่วไปของ Wrangler ที่ส่วนใหญ่ Wrangler จะใช้ผ้า broken twill นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแปลก แล้วก็มีความพิเศษมากๆนะครับ ใครที่ชอบ Wrangler มากๆนะครับ มีตัวนี้ไว้ไม่ผิดหวัง
Eakko.